สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูจอยนะคะ เป็นครั้งที่สองแล้วใช่ไหมคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนหน่วยที่สองเหมือนเดิมนะคะ เป็นไงบ้างเด็กๆ ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ อย่าลืมล้างมือบ่อยๆนะคะ สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองนะคะ เราไปดูกันเลยนะคะว่าหน่วยที่สอง เรื่องอะไร หน่วยที่สองที่เราเรียนนั่นก็คือเรื่องการสร้างและรักษาสัมพันธภาพกับผู้อื่น เราเรียนไปแล้วในสัปดาห์ที่แล้วในคลิปวิดีโอที่แล้วก็คือเรื่อง การรักษาสัมพันธภาพกับครอบครัวใช่ไหมคะ ครอบครัวมีความสำคัญอย่างไรบ้าง เดี๋ยวครูทบทวนให้ก่อนนะคะ เดี๋ยวในสัปดาห์นี้เราจะไปเรียนกันในเรื่องการสร้างและรักษาสัมพันธภาพกับเพื่อน ความสำคัญของการสร้างและ รักษาสัมพันธภาพ มนุษย์ต้องดำรงชีวิตอยู่ร่วมกับผู้อื่น เริ่มตั้งแต่ที่บ้านของตนเอง ที่โรงเรียน ที่ทำงาน ดังนั้น ทุกคนจึงควรมีน้ำใจ ไมตรี และเอื้ออาทรต่อกัน การสร้างและรักษาสัมพันธภาพกับผู้อื่น จึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้ทุกคนอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข เด็กๆ มีความคิดเห็นแบบนี้ไหมคะ อ่า เรามาดูต่อเลยนะคะ การสร้างและรักษาสัมพันธภาพกับสมาชิกในครอบครัว ในครอบครัวเรามันก็จะมีตั้งแต่สามคนหรือสองคนขึ้นไป มีพ่อ มีแม่ มีพี่ มีน้อง หรืออาจจะเป็นครอบครัวใหญ่ เช่น พี่ป้าน้าอา หรือคุณปู่คุณย่าอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นสำคัญเลยก็คือการรักษาสัมพันธภาพ และช่วงนี้โควิดด้วยใช่ไหมคะ ต่างคนไม่ได้ออกไปไหนเลยอยู่บ้านด้วยกัน เพราะฉะนั้น จะทำยังไงทำให้ครอบครัวเรามีความอบอุ่นและ มีความสามัคคีกันมากขึ้นใช่ไหมคะ สัปดาห์ที่แล้วคลิปที่แล้วพูดไปแล้วนะคะ ง่ายๆเลย หนึ่ง มีความห่วงใยดูแลเอาใจใส่ช่วยเหลือสมาชิกในครอบครัว สอง ใช้เวลาว่างทำกิจกรรมหรือพูดคุยกับสมาชิกในครอบครัวเป็นประจำ สาม ช่วยเหลืองานในครอบครัวเท่าที่ เราจะทำได้ และทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุด สี่ พูดจาไพเราะอ่อนหวาน มีกิริยามารยาทเรียบร้อย ห้า รู้จักยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น แต่ไม่เอาแต่ใจตัวเองนะคะ หก มีน้ำใจรู้จักแบ่งปันและเสียสละให้กับผู้อื่น เจ็ด ช่วยเหลือครอบครัวแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นภายในครอบครัว แปด รู้จักการให้อภัยไม่ทะเลาะเบาะแว้ง เก้า แสดงความรักต่อกันเป็นประจำสม่ำเสมอ สิบ ลูกต้องเคารพและเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่และผู้ใหญ่ในบ้าน เห็นไหมคะ มีสิบข้อที่เราต้องรักษาและสร้างสัมพันธภาพในครอบครัว เริ่มจากตัวเราเลยนะคะ ถ้าตัวเราปฏิบัติได้ ครอบครัวก็จะเป็นยังไงคะ มีความสุขใช่ไหมคะ ครอบครัวก็จะอบอุ่น การมีสัมพันธภาพที่ดีต่อกันของสมาชิกในครอบครัว จะทำให้ครอบครัวมีความอบอุ่น สมาชิกในครอบครัวรู้สึกมั่นคงและภาคภูมิใจในครอบครัวตนเอง สามารถพัฒนาและปรับปรุงตนเองให้ดำรงชีวิตในสังคมร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขนะคะ นี่คือการสร้างและรักษาสัมพันธภาพกับครอบครัวนะคะ ถ้าครอบครัวอบอุ่นมีความสุขสามัคคีกัน พอเราไปอยู่ในสังคมภายนอก สิ่งเหล่านี้มันก็จะติดตัวเราไปด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนในสัปดาห์นี้ ในอาทิตย์นี้ก็คือการสร้างและรักษาสัมพันธภาพกับเพื่อน นอกจากครอบครัวสำคัญแล้ว เพื่อนก็สำคัญ เพราะเด็กๆส่วนมากจะเป็นยังไงคะ อยู่ที่โรงเรียนใช่ไหมคะ การที่เราอยู่กับเพื่อน เราจะทำยังไง ทำให้เพื่อนรัก และสามัคคีกัน ก่อนอื่นเราต้องเริ่มจากตัวเราก่อนนะคะ อันดับแรกเลย พูดคุยกับเพื่อน ด้วยอารมณ์แจ่มใสใบหน้ายิ้มแย้ม ใช้คำพูดที่สุภาพ เนี่ย อันนี้ง่ายๆเลยนะคะ สอง มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และแบ่งปันให้เพื่อน ต่อไปนะคะ ให้ความช่วยเหลือเพื่อนเมื่อเพื่อนเดือดร้อน เป็นการสร้างและรักษาสัมพันธ์กับเพื่อนนะคะ ต่อไปนะคะ ไม่เล่นกับเพื่อนรุนแรง ไม่รังแก ไม่แกล้ง ไม่เอาเปรียบเพื่อน และไม่ล้อเลียนเพื่อน ข้อนี้นะคะ ถ้าเราอยู่กับเพื่อนๆ ถ้าเราเล่นอย่างรุนแรง เพื่อนอยากเล่นกับเราไหมคะ เพื่อนก็ไม่อยากเล่นด้วยใช่ไหมคะ และที่สำคัญเลยคือล้อเลียนเพื่อน ล้อยังไง ล้อจุดด้อยของเพื่อน ข้อนี้ไม่ควรปฏิบัติหรือไม่ควรทำเลยนะคะเด็กๆ ข้อต่อไปเลยนะคะ ขอโทษเมื่อตนเองทำผิดต่อเพื่อน และรู้จักให้อภัยเมื่อเพื่อนทำผิดพลาด การที่เราเป็นเพื่อนกันเราต้องรู้จักขอโทษเมื่อเราทำผิด และรู้จักให้อภัยเมื่อเพื่อนเราทำผิดพลาด มีความจริงใจไม่โกหกหรือหลอกลวงเพื่อน เด็กๆปฏิบัติได้ไหมคะที่เอ่ยมา ถ้าปฏิบัติได้เด็กๆก็เป็นยังไงคะ มีเพื่อนมากมายเลยใช่ไหมไหมคะที่รักเรานะคะ รู้จักยอมรับฟังความคิดเห็นของเพื่อน และไม่เอาความคิดเห็นของตนเองเป็นหลักนะคะ อันนี้คือการปฏิบัติต่อเพื่อน ถ้าเพื่อนคนไหนโกหก หรือเล่นรุนแรง หรือเอาแต่ใจตัวเอง เราชอบไหมคะ เราก็ไม่ชอบ เพราะ เพราะฉะนั้นสิ่งไหนที่เราไม่ชอบเพื่อนก็ไม่ชอบเหมือนกันนะคะ มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ในการทำงานกลุ่ม หรือทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อน รู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรา เมื่อเพื่อนทำพลาดควรพูดให้กำลังใจ ไม่เยาะเย้ยนะคะ เมื่อเพื่อนทำอะไรก็ตามที่ทำงานพลาด เราควรให้กำลังใจและไม่เยาะเย้ยเพื่อน อย่างเช่นเพื่อนไปแข่งกีฬา เพื่อนแพ้มา แทนที่เราจะให้กำลังใจ เราก็ไปเยาะเย้ยเพื่อน ทำให้เพื่อนเป็นยังไงคะ น้อยใจ หรืออาจจะไม่ชอบเราเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนทำพลาดมา เราควรพูดให้กำลังใจนะคะ การปฏิบัติตนกับเพื่อนอย่างเหมาะสมเนี่ยจะทำให้เรามีเพื่อนมากมายที่รักเราและก็จริงใจกับเรานะคะ การสร้างและรักษาสัมพันธภาพที่ดีกับเพื่อนเป็นสิ่งสำคัญ ที่จะทำให้เพื่อนๆรัก อยากพูด อยากคุย อยากเล่นด้วย ส่งผลให้ใช้ชีวิตร่วมกับเพื่อนได้อย่างมีความสุข เกิดความรักและความสามัคคีในหมู่เพื่อน สังเกตดูว่าเด็กๆอยากมาโรงเรียน ครูถามว่าเวลาครูสอนหนังสือเด็กๆไม่ตั้งใจเรียน และมาเรียนทำไม เด็กๆบอกว่าไงคะ ส่วนมาก อยากมาหาเพื่อน นี่แสดงว่าเราเป็นยังไงคะ มีเพื่อนที่ดีใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นฝากเด็กๆด้วยนะคะว่าดูแลตัวเอง ดูแลสุขภาพร่างกายแล้วรักษาสัมพันธภาพที่ดีกับเพื่อน นอกจากเพื่อนแล้วยังครอบครัวนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมสิ่งนี้สำคัญมากเลยนะคะ ที่เราจะอยู่ร่วมกับเพื่อนได้อย่างมีความสุข ฝากเด็กๆดูนะคะ ทบทวนดูในสิ่งที่ครูพูดไปเมื่อกี้นี้ ข้อไหนบ้างที่เด็กๆยังปฏิบัติไม่ได้ เด็กๆก็ควรปรับปรุงตัวเองนะคะ เรามาดูเลยนะคะว่าเราจะทำแบบฝึกหัดข้อที่สองจากต่อจากคลิปที่แล้วหรือสัปดาห์ที่แล้วนะคะ สัปดาห์ที่แล้วเราทำแค่ข้อที่หนึ่ง สัปดาห์นี้เราทำข้อที่สองนะคะ ให้นักเรียนสำรวจการปฏิบัติตนของนักเรียนที่มีต่อสมาชิกในครอบครัวแล้วขีดเครื่องหมายถูกลงในวงกลมตามความเป็นจริงแล้วตอบคำถาม เด็กๆดูตารางก่อนนะคะ ตารางอันนี้คือการปฏิบัติตน ตารางที่สองก็คือการปฏิบัติเป็นประจำ ตารางที่สามก็คือ ปฏิบัติเป็นบางครั้ง ทำบ้างไม่ทำบ้าง หรืออันสุดท้ายเลย ไม่เคยปฏิบัติเลยนะคะ เรามาดูข้อที่หนึ่ง แสดงความรัก ความห่วงใย ดูแลเอาใจใส่สมาชิกในครอบครัว เด็กๆเคยทำไหมคะ ครูคิดว่าครอบครัวของครอบครัวคนไทย ข้อนี้สำคัญต้องทำเป็นประจำใช่ไหมคะ ขีดเครื่องหมายถูกเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูข้อที่สองต่อ ทำกิจกรรมร่วมกับสมาชิกในครอบครัว เคยไหมคะ ทำกิจกรรมร่วมกับสมาชิกในครอบครัว อย่างเช่นช่วยกันทำกับข้าว ช่วยกันล้างรถ หรือเมื่อมีเวลาว่างเราก็ไปเที่ยว ครูคิดว่าครอบครัวของเด็กๆคงจะปฏิบัติเป็นประจำเลยนะคะ มาดูข้อที่สามต่อนะคะ ช่วยเหลืองานในครอบครัว ใครไม่เคยช่วยงานพ่อแม่บ้างมีไหมคะ ครูคิดว่ามีทุกคนนะคะ อย่างน้อยกวาดบ้าน ล้างจาน ตากผ้า พวกนี้ใช่ไหมคะ ถ้าใครทำเป็นประจำก็ขีดตรงเป็นประจำ หรือถ้าใครทำเป็นบางครั้ง อ่า ถ้าทำเป็นบางครั้งนะคะ ก็ขีดตรงที่บางครั้ง เห็นไหมคะ มาดูข้อที่สี่ เคารพและเชื่อฟังผู้ใหญ่ในครอบครัว ข้อนี้ครูคิดว่าเด็กๆทำเป็นประจำอยู่แล้ว นะคะ ข้อที่ห้า พูดจาสุภาพ ไพเราะ อ่อนโยน ข้อนี้ก็ประจำอยู่แล้ว ทีนี้เรามาดูนะคะว่าการปฏิบัติเป็นประจำสองคะแนน บางครั้งหนึ่งคะแนน แล้วเอาตรงนี้มารวมกันนะคะ ตรงนี้ได้เท่าไหร่คะแปดแล้วมานับเพิ่มอีกหนึ่งเป็นเก้าเราก็เขียนเลขเก้าเลย นะคะอ่าทีนี้เกณฑ์การให้คะแนน นะถ้าได้แปดถึงสิบอยู่ในเกณฑ์ ดีนะคะ ถ้าได้ ห้าถึงเจ็ดอยู่ในเกณฑ์พอใช้ ถ้าศูนย์หรือสามคะแนนต้องปรับปรุงนะคะ แสดงว่าเก้าคะแนน ข้อนี้นะคะ เอาตรงนี้มาตอบคำถาม สองจุดหนึ่ง นักเรียนมี สัมพันธภาพในอยู่ในระดับใด อยู่ในระดับไหนคะ อยู่ในระดับดีใช่ไหมคะ การปฏิบัติตนข้อใดที่นักเรียนต้องปฏิบัติเพิ่มมากขึ้น เพราะเหตุใด มาดูนะคะ อะไรบ้างที่เราควรปรับปรุงหรือปฏิบัติเพิ่มมากขึ้น ตัวอย่างคำตอบนะคะ ทำกิจกรรมร่วมกับสมาชิกในครอบครัว เพราะอะไรคะ เพราะการทำกิจกรรมร่วมกับสมาชิกในครอบครัว มันจะทำให้เราเกิดอะไรขึ้น ตัวอย่างคำตอบนะคะ รู้สึกมีความสุข สนุกสนาน สมาชิกในครอบครัวรักและสามัคคีกันใช่ไหมคะ เรามาดูข้อ ต่อไปเลยนะคะ นักเรียนจะนำคุณลักษณะอันพึงประสงค์ด้านมีวินัยไปใช้ ในชีวิตประจำวันและครอบครัวอย่างไรบ้าง คุณลักษณะอันพึงประสงค์ด้านมีระเบียบวินัย ตัวอย่างคำตอบค่ะ กลับบ้านตรงเวลา ทำงานที่ได้รับมอบหมาย และมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ตนเอง นะคะ อันนี้คือคุณลักษณะอันพึงประสงค์ด้าน มีวินัยนะคะ สังเกตดูนะคะว่าเรามีระเบียบวินัยไหม ถ้ายังก็ควรปฏิบัติตัว ให้เหมาะสม ให้เป็นที่รักของเพื่อนของ ผู้ปกครองพ่อแม่นะคะ อ่าเรามาดูข้อที่สามต่อเลย ข้อนี้ข้อที่สาม นักเรียนวาดภาพ การปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจ พอเพียงเพื่อสร้างและรักษาสัมพันธภาพกับสมาชิกในครอบครัวลงใน ตารางและตอบคำถามนะคะ เด็กๆดูนะคะ ตรงตารางเนี้ย ตารางนี้จะให้นักเรียนวาดภาพ เกี่ยวกับการปฏิบัติตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ครูยกตัวอย่างนะคะ ภาพอะไร อ่า เด็กๆเห็นไหมคะ ภาพนี้ก็คือครอบครัวช่วยกันปลูก ผักสวนครัวใช่ไหมคะ อ่า ทีนี้เราดูภาพตรงนี้เสร็จแล้ว เรามาตอบคำถามข้อ หนึ่งนะคะ นักเรียนจะปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อสร้างและรักษาสัมพันธภาพกับสมาชิกในครอบครัวได้อย่างไร ยากไหมคะ ตัวอย่างคำตอบนะคะ ถ้าเด็กๆคิดไว้นอกเหนือจากที่ครู ตอบไปก็ไม่ผิดนะคะ ชักชวนสมาชิกในครอบครัวปลูกผักสวนครัวไว้รับประทานเอง เห็นไหมคะ อันนี้คือการปฏิบัติตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การปฏิบัติตนตามภาพจะส่งผลอย่างไร ตามภาพที่ที่เห็นตรงนี้นะคะ ที่ครูให้ดู จะส่งผลอย่างไร ตัวอย่างคำตอบนะคะ มีผักไว้รับประทานไม่สิ้นเปลือง เงินซื้อ และได้ทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัว ทำให้ครอบครัวอบอุ่น เห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียว การทำการที่เราจะรักษาและสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับครอบครัว ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เริ่มต้นจากตัวเราเองนะคะ แล้วจะทำให้ครอบครัวของเรามีความสุข สำหรับแบบฝึกหัดที่หนึ่งที่สองที่สามที่ครูให้เด็กๆดูนะคะ เด็กๆยังไม่มีหนังสือไม่เป็นไรนะคะ อันนี้ครูเฉลยให้ ดูไว้ หลังจากที่ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วเด็กๆไปทำใบงานต่อนะคะ ถ้าเด็กๆสงสัยอะไร เดี๋ยวเปิดเรียนเราค่อยซักถามพูดคุยกันนะคะ ฝากเด็กๆอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ ล้างมือบ่อยๆ กินร้อนช้อนกลางนะคะ สวมแมสทุกครั้ง อยู่บ้าน หยุดเชื้อเพื่อชาตินะคะ และพบการเปิดเรียนนะคะ บ๊ายบาย